ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น
อัปเดตอาการป่วยของคนป่วยวันนี้กับเมนูง่ายๆ คนไทยในต่างแดนทำลาบปลาแซลมอนค่ะ พี่ๆน้องๆที่ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยง ก็ขอให้อร่อยไปด้วยกันนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงลาบนะคะ วันจะทำเป็นน้ำราดบนตัวปลาเลยค่ะ ก็เริ่มต้นที่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ ไม่นิดแหละ แล้วก็เอาให้แซ่บ เอาให้แซ่บนะคะ เอาให้แซ่บก่อน แล้วก็มะนาวค่ะ ปลาแค่ชิ้นเดียวนะคะ น่าจะใส่แค่ซีกเดียวได้ กำลังทอดปลาอยู่นะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ใส่เยอะๆเลย พริกป่นค่ะ เดี๋ยวเรามีพริกสดด้วยนะคะ ก็อยากกินเผ็ดๆเนาะ ไล่ไข้ไล่ไข้ ก็ยังคงมีอาการแบบคัดจมูกอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีตะไคร้ซอยค่ะ ตะไคร้สดนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็พริกสดนะคะ นอกนั้นเดี๋ยวเอาไว้โรยข้างหน้าเอาค่ะ เอาเครื่องลาบ ลาบแบบง่ายๆ มาคลุกกับพริกนะคะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันเนาะ อย่าถือว่าเป็นสูตรเลยค่ะ แบบว่าเราชอบกินแบบไหน น้ำแห้งไปเลย แต่รสชาติอร่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะ ทอดเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาเครื่องลาบที่เราปรุงรสเอาไว้แล้ว มาราดบนตัวปลาจ้า ลาบปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวคงต้องทำภาษาอังกฤษให้ผู้ชมชาวต่างชาติด้วยค่ะ มีคนที่มีเส้นผม <laughs> มีคนที่เข้ามาชมคลิปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นภาษาอังกฤษด้วย วันจะพยายามเติมค่ะ ติดอยู่ตรงที่ตัวเองชอบพูดชื่อตัวเองว่าวันเนี่ยแหละค่ะ มันเลยแปลภาษายากนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็กินกับใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็มีผักสด วันกินผักสลัดค่ะ นี่นะคะ อาหารคนป่วยวันนี้จ้า ทานข้าวด้วยกันค่ะ พี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วนะคะ อัปเดตอาการป่วยพร้อมกับพาทำเมนูคนป่วยวันนี้นะคะ กินลาบปลาแซลมอนค่ะ เมนูง่ายๆ คนไทยในต่างแดนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ Channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ก็หายไป 1 วันกับการทำคลิปค่ะ ก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่รอชมคลิป พอดีเมื่อวานวันรู้สึกว่าไม่สบายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คืออาการของแม่วันน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็ป่วย แม่ก็ป่วยอยู่ที่เมืองไทย ด้วยความรู้สึกของลูกนะคะ วันก็รู้สึกเจ็บปวดค่ะ ที่เราดูแลแม่ไม่ได้ แต่วันนี้นะคะ พอโทรไปหาแม่แล้วแม่รู้สึกสดใสขึ้น ด้วยภาระหน้าที่นะคะ แม่วันบ้านวันอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์น้องสองคนทำงานประจำนะคะ ซึ่งเขาก็จะไม่ว่างต้องทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วที่ดูแลแม่ได้ทุกวันนี้ก็คือน้องคนเล็กที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยที่อนุญาตให้น้องนะคะ ดูแลแม่ได้ก็มีเป็นภาระของน้องชายคนเดียว น้องชายคนเล็กนะคะ แล้วอย่างวันอยู่ไกลวันก็จะเป็นห่วงมากเลยค่ะ หนึ่งในความรู้สึกของตัวเองคือรู้สึกแบบน้อยใจนะคะ แล้ววันต้องทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ที่นี่แล้วก็หน้าที่ของลูกด้วยนะคะ เหมือนที่วันหลายๆท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นข้ออ้างนะคะ แต่เงินมันก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับครอบครัวที่เราไม่ได้มีเงินร่ำรวยมากนักนะคะ วันต้องทำงานแล้วก็ต้องสำรองเงินสำหรับการรักษาแม่ในทุกกรณีค่ะ ก็ภาระเรื่องเงินส่วนใหญ่จะอยู่ที่วันเหมือนที่พูดว่าเกือบ 100%นะคะ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนก็จะมีภาระที่แตกต่างกันออกไป คือที่วันกลับบ้านคราวที่แล้วนะคะ วันลางานแบบไม่เอาเงินเดือน วันรู้เลยว่าถ้าเราไม่มีเงินเราลำบากมากวันก็ขอเล่าให้ฟังนะคะ คราวที่แล้วที่วันกลับไป คือวันไปแบบไม่มีเงินเดือน วันใช้เงินจากการทำช่อง YouTube นะคะก็จำนวนหนึ่งค่ะจำนวนหนึ่ง แต่วันไม่ได้ใช้เงินที่เป็นเงินเดือนของวันและคุณสามีเลย เพราะว่าเงินในส่วนนั้นเหมือนที่เคยเล่าให้ทุกท่านฟังว่ามันจะถูกจัดเป็นเงินกองกลางที่เราสามีภรรยาต้องใช้เพื่อที่จะมีเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการดำรงชีวิตที่ประเทศสวีเดน วันก็เลยบอกคุณสามีว่าวันจะไม่เอาเงินในส่วนนี้มาใช้เวลาที่วันที่อยู่ที่เมืองไทย ซึ่งวันจะมีเงินเดือนทุกเดือนของการทำช่อง YouTube อยู่แล้ว แต่มันไม่มากนะคะ พี่ๆน้องๆ พอวันไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยวันรู้เลยว่าเงินเท่านั้นมันไม่เพียงพอค่ะสำหรับการใช้ชีวิตเมื่อเราไม่มีอาชีพเสริม มันก็เลยเป็นความคิดที่ว่าลำบากมากๆ ถ้าวันไม่ได้ทำงาน อย่างทุกวันนี้วันมีรายได้สองทางนะคะ ก็คือรายได้จากการทำช่อง YouTube แล้วก็รายได้จากงานประจำที่ถือว่าเป็นรายได้หลัก ถ้าวันมาทำงานอยู่แบบนี้วันจะไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องของเงิน คือวันมีสำรองสำหรับที่จะดูแลแม่ แต่1เดือนที่ผ่านมาที่วันกลับเมืองไทยวันเครียดเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ คือ1วันมีเงินในจำนวนจำกัดนะคะ ทีนี้วันก็จะขอเล่าให้พี่ๆน้องๆทุกท่านฟัง เวลาวันกลับไปอยู่ที่บ้าน มันก็เลยกลายเป็นว่าวันไม่อยากจะออกนอกบ้านเลยค่ะ วันไม่ได้ออกไปพักผ่อนเหมือนที่หลายๆ คนคาดหวังว่า เออ นานๆ ทีเราได้กลับเมืองไทย เราจะไปเที่ยวทะเล เที่ยวภูเขา พักผ่อนหย่อนใจ วันทำแบบนั้นไม่ได้เลย เพราะว่าวันมีหน้าที่ วันมีรายจ่ายหลักคือการดูแลแม่ของวันนะคะ ปรากฏว่าวันก็เลยพลาดกับการไปพบเพื่อนหลายๆ คนที่เขาอยากพบวันค่ะ ก็ทำให้วันนะคะ เสียเพื่อนไปเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ คือวันไม่มี วันเรียกว่าอะไรดีล่ะ วันไม่มี จะเรียกว่าวันไม่มีเวลาก็ไม่ได้ เพราะว่ามีพี่ๆ น้องๆ ที่เป็น FC หลายๆ ท่าน เดินทางจากชลบุรี เดินทางจากอยุธยานะคะ เดินขับรถมาจากสุรินทร์มาหาวันที่บ้าน ไปจากปทุมธานีอย่างพี่ละม่อมก็ไป แล้วก็เจอวันที่บ้าน คือวันอยู่ที่บ้านตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เรา วันก็ต้องทำงานในช่อง YouTube แล้ววันก็ไม่ได้ออกไปข้างนอก เพราะวันคิดว่าเงินของวันน่ะ คือวันที่วันเดินทางไป พี่ๆ น้องๆ อาจจะได้ข่าวว่าวันมีหนี้สินที่อยู่ๆ มันก็เป็นหนี้ขึ้นมา แล้ววันต้องโอนเงินจำนวน 10,000 บาทไปจ่ายหนี้ หนี้ที่วันไม่ได้สร้างนะคะ ก่อนที่วันจะเดินทาง ปรากฏว่าวันไม่มีเงินพอที่จะออกไปข้างนอกได้ วันมีเงินที่จะอยู่และกินในบ้านเท่านั้น วันก็เลยไม่ได้ติดต่อหาเพื่อนที่เขาอยากพบวัน เพราะใจเรานะคะ คิดว่าเราไม่มีเงิน แล้วเงินเดือนของ YouTube จะเข้าวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 พอวันที่ 23 เงินเดือนเข้า วันก็เลยติดต่อหาเพื่อน ปรากฏว่าวันถูกบล็อก ลบเฟซ ลบไลน์นะคะ <laughs> แล้วก็เพื่อนนะคะ ใช้คำไม่ดีเลยค่ะ เหมือนกับเพื่อนผิดหวังที่เพื่อนไม่ได้เจอเรา แล้วเราไม่ได้อ่านข้อความอะไรแบบนั้นเลย วันเลย เอ้ย กลายเป็นว่าวันกลายเป็นคนที่สูญเสียเพื่อนจากเหตุการณ์ที่วันกลับบ้าน ด้วยความที่เราไม่มีเงิน เราก็เลยไม่ได้ติดต่อหาใคร แต่เพื่อนกลับคิดว่าเราใจดำไม่ไปพบใครนะคะ วันก็โอเค ก็เนี่ยแหละค่ะ วิถีชีวิตของคนเราเนาะ พอเราเจอปัญหาและอุปสรรคนะคะ มันจะทำให้เรารู้ว่าใครบ้างที่จะอยู่เคียงข้างเรา บังเอิญพอดีว่าก่อนที่วันจะเดินทางกลับเมืองไทย 1 อาทิตย์ วันรู้ในภาระหนี้สินที่มันเกิดขึ้นมาโดยที่วันไม่ได้สร้าง แต่วันอยากจะเคลียร์หนี้สิน คือวันอยากจะย้ายหนี้สินมาเป็นความรับผิดชอบของวันคนเดียว วันก็เลยคุยกับเพื่อนวันที่เขาพอจะมีเงินนะคะ อันนี้คือเป็นบทเรียนราคาแพงให้วันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันเป็นคนที่เวลามีความทุกข์ยาก วันไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร แต่ครั้งนี้น่ะ วันรู้สึกว่าเราต้องขอความช่วยเหลือจากใครแล้ว แล้ววันก็เลือกคุยกับเพื่อนที่วันสนิทที่สุดนะคะ เป็นครั้งแรกที่วันพูดเรื่องเงิน คือวันอยากจะให้เพื่อนวันนะรับจำนองที่วันย้ายมือคนรับจำนองมาเป็นเพื่อน แล้วเพื่อนอยากจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อที่มันง่ายและสะดวกกับวันในการติดต่อหาเพื่อน เพราะว่านายทุนตอนนี้วันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และเมื่อเราไม่มีเงินเราก็เข้าไปคุยกับเขายากค่ะ ทีแรกวันคิดว่าเงินที่เป็นหนี้มันจำนวน 40,000 บาท วันคิดว่ามันเป็นจำนวนนี้ แล้ววันคิดว่าตัวเองพอจะจ่ายหมดภายใน 1 ปี วันก็เลยตัดสินใจคุยกับเพื่อนนะคะ ว่าวันขอย้ายที่ไปอยู่ที่เพื่อน แล้ววันจะโอนเงินให้เพื่อนทุกเดือน แต่วันก็ไม่สามารถรับปากได้ว่าโอนมากหรือโอนน้อย ปรากฏเพื่อนวันก็โอเคที่จะช่วย แต่พอวันกลับไปถึงเมืองไทย แล้ววันได้เช็คจำนวนยอดเงินมันสูงกว่านั้น วันก็เลยไม่ได้ติดต่อหาเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราเกรงใจด้วยค่ะ เกรงใจมากๆ แล้วก็คือวันเป็นมนุษย์แบบนี้นะคะ เวลาวันเดือดร้อนอะไร วันไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่วันขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ปรากฏว่าพอเพื่อนไม่เห็นว่าเราติดต่อกลับไปอีกเมื่อเราไปถึงเมืองไทย เพื่อนคิดว่าวันน่ะติดต่อหาเพื่อนเฉพาะตอนที่ตัวเองเดือดร้อน นี่เป็นความรู้สึกที่วันเสียใจมากๆค่ะ วันเห็นข้อความและก็รู้เหตุผลของเพื่อนว่าทำไมถึงลบวันออกจากเพื่อนไปแล้ว เพราะว่าเขาคิดว่าวันจะติดต่อหาเขาเมื่อวันเดือดร้อนอย่างเดียว แต่ตัววันเองกลับคิดว่าวันเดือดร้อนมากๆ วันเลยไม่อยากเจอใคร เพราะมันจะกลายเป็นการพูดความทุกข์ของตัวเองให้คนอื่นฟังตลอดเวลา แบบนั้นคือวันไม่ชอบเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับทำไมวันถึงไม่ทำคลิปเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันที่วันจิตใจอ่อนแอมากเลยค่ะ วันเป็นห่วงแม่วัน และตัวเองก็ป่วย วันก็เลยไม่อยากทำคลิป อย่างวันนี้นะคะ ดีขึ้นแล้ว เพราะว่าวันเห็นแม่ดีขึ้น เสียงแม่ใสขึ้น ส่วนตัววันเองคือคิดว่าตัวเองหายไข้แล้ว แต่ตัวเองยังต้องกักตัวอยู่ในระยะเวลาและจำนวนที่เป็นเงื่อนไขของประเทศสวีเดนและนอร์เวย์อยู่นะคะ ก็คือหลังจากที่เราทราบว่าเราเป็น positive เป็นโควิดแล้วเราต้องอยู่บ้าน ก็คือห้ามออกไปไหนเลยจนกว่าจะครบ 6 วัน วันก็จะต้องไปตรวจแบบ PCR อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนตอนนี้วันตรวจแบบ ATK ที่บ้านก็คือผลเป็น negative 2 วันแล้วค่ะ แต่การตรวจแบบนี้มันไม่ละเอียดนะคะ มันจะต้องตรวจแบบให้ลึกซึ้งค่ะ ซึ่งวันจะออกไปไหนไม่ได้ วันจะต้องไปตรวจที่ชายแดนอีก 6 วันข้างหน้า ก็คืออีก 2 วันค่ะ วันถึงจะรู้ว่าตัวเองปลอดเชื้อ 100% ส่วนคุณสามีวันคือปลอดภัยนะคะ ทุกคน นี่ก็คือก็เป็นเรื่องไม่ดีอีกเนาะที่วันพูด คือตัววันนะคะ ไม่ค่อยอยากพูด ไม่ค่อยอยากทำคลิปเรื่อง เรื่องให้คนอื่น พูดว่าไงดีล่ะ เป้าหมายในการทำคลิปของวันนะคะ ในการทำคอนเทนต์ช่อง YouTube ของวัน วันต้องการจะทำเป็นแนวทางการใช้ชีวิต แนวทางให้คนอื่นมีบทเรียน และแนวทางการให้กำลังใจ วันจะใช้ปัญหาและอุปสรรคก้าวไปข้างหน้าให้มันมีกำลังใจ สร้างกำลังใจให้ตัวเองทุกอย่างทุกด้าน แต่ว่ามันก็มีคลิปที่วันทำน้อยใจเรื่องที่ทำงาน แล้วก็คลิปที่วันนี้วันไม่ได้น้อยใจเพื่อนนะคะ วันก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง แล้ววันก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันไม่ได้โกรธเขาเลย ที่เขาคิดว่าวันติดต่อหาเพื่อนเฉพาะวันที่วันเดือดร้อน แต่คือวันก็แค่รู้ว่าโอเค เพื่อนคนนั้นเขาไม่พร้อมที่จะรับฟังเรา และเราก็พลาดที่เราดันไปเล่าเรื่องของเรา ภาระความลำบากของเราให้เพื่อนที่เราคิดว่าเราไว้ใจที่สุด แล้วก็สนิทที่สุด แล้วคิดว่าการขอความช่วยเหลือจากเขาคือเขาจะไม่เดือดร้อน เพราะว่าวันน่ะจะจ่ายดอกเบี้ย จะจ่ายค่าบริการทุกอย่าง วันเป็นคนที่ใช้ใครแล้ว วันให้เงินทุกอย่าง ไม่ได้หมายความว่าวันเอาเงินซื้อเพื่อนหรือซื้อน้ำใจจากใครนะคะ แต่วันคิดว่าการที่ใครทำอะไรเพื่อเรา เขาก็ต้องได้รับผลตอบแทนบ้างค่ะ วันจะให้ผลตอบแทนในเรื่องของเงินเล็กๆน้อยๆเสมอ ถ้าวันมีโอกาส หรือไม่ก็เลี้ยงข้าว หรือไม่ก็อะไรแบบนี้ วันไม่ชอบการติดหนี้บุญคุณใครอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ทำให้วันรู้ว่าโอเค ครั้งนี้คือวันขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ได้ แล้ววันก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครอีกแล้วนะคะ เพราะว่าการเสียเพื่อนมันก็ทำให้วันรู้สึกแย่ค่ะ เพื่อนที่เราคบกันมาตั้งนาน แล้วพอวันเอ่ยปากนะคะ เรื่องภาระหนี้สินของเรา คือวันเก็บไว้คนเดียวตั้งนานนะคะ พอวันทำเป็นคลิปออกมา วันที่วันทำเป็นคลิป วันก็คุยกับเพื่อนวันที่วันคิดว่าเขาสามารถรับฟังและช่วยเหลือเราได้ค่ะ มันก็เป็นบทเรียนของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ คือเวลาเรามีปัญหาและอุปสรรคอะ เราอยากคุยกับใครสักคนนะคะ ที่เขาช่วยเหลือเราได้ วันเลือกที่จะคุยกับคนที่ช่วยวันได้ วันไม่ได้เลือกคุยกับใครที่เขาช่วยเราแล้วเราจะเดือดร้อน วันไม่ได้ขอร้องให้ใครช่วยวัน แต่วันใช้วิธีการถามเขาว่าเขาจะลำบากไหม ซึ่งวันยินดีที่จะจ่ายดอกเบี้ยตามแบบที่เขาต้องการเลยนะคะ เพียงแต่วันอยากสบายใจว่าโฉนดที่ดินของวันอยู่ในมือเพื่อน ซึ่งเขาจะไม่โกงเราแน่ๆ พูดอย่างนั้นนะคะ ซึ่งวันไว้ใจเพื่อนมากๆเลย วันก็เลยขอความช่วยเหลือไปที่เขา ถามว่าเพื่อนยินดีจะช่วยไหม เพื่อนเขาก็ยินดีจะช่วยนะคะ แต่ว่า เขามาติดใจตรงที่พอวันกลับมาเมืองไทยแล้ววันก็ไม่ติดต่อหาเขาอีกเลย เขาก็เลยตัดวันออกจากกองมรดกค่ะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าตอนนี้วันคงจะโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็คนที่รักเรานะคะ ก็ยังมีเพื่อนที่ยังมีความเป็นเพื่อน ซึ่งเพื่อนกลุ่มอื่นคนอื่นวันก็ไม่ได้พูดเรื่องภาระหนี้สินให้ แล้วเหมือนที่วันเคยเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะว่าใน YouTube ของวันนะวันได้รับแรงสนับสนุน วันทำ YouTube เพราะวันต้องการรายได้พิเศษจริงๆ รายได้เสริมจริงๆ จากอาชีพหลักที่วันทำอยู่ทุกวันนี้ วันก็ได้รับแรงสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเลย ตอนนี้ก็คือใกล้จะ 30,000 Subscribe แล้ววันต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ การได้ 30,000 Subscribe และผู้ชมดูคลิปวันทุกวันนี้ วันมีเงินมากมายไหม มันไม่ได้มากมายขนาดนั้นค่ะ มันไม่ได้มากมายแบบที่โอ๊ยเราสบายได้ ไม่ใช่เลยนะคะ แต่มันเป็นรายได้เสริม และมันเป็นรายได้ที่วันหาด้วยตัวเอง แล้ววันใช้ดูแลบ้าน ดูแลแม่ และครอบครัวที่เมืองไทยได้ แบบที่วันไม่ต้องขอเงินสามี มันคือความภาคภูมิใจของวันนะคะ แล้วก็มันคือแรงสนับสนุนจากทุกท่านที่ดูคลิปวันอยู่ตอนนี้ แล้ววันก็ได้รับน้ำใจจากทุกๆท่านเลย ส่วนเพื่อนวัน เพื่อนสนิท เพื่อนสมัยเรียน เพื่อนที่รู้จักกัน เขาไม่ได้มาติดตามวันในช่อง YouTube นะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าการทำช่อง YouTube มันจะได้เงิน เพื่อนหลายๆคนเขาก็จะไม่สนับสนุนเราหรอกค่ะ คือหนึ่งเขาไม่ได้ดู YouTube เป็นกิจลักษณะ สองเขาไม่ได้สนใจความเคลื่อนไหวของเราขนาดนั้นนะคะ เขาก็จะไม่ได้มาตามเราตรงนี้ สิ่งที่วันพูดก็จะมีเพื่อนบางคนเท่านั้นที่มาอยู่กับวันตรงนี้ แต่การมีช่อง YouTube มันคือเรื่องราวการแชร์ชีวิตของวัน เรื่องจริง 100% ที่วันเล่าอยู่ตรงนี้ ส่วนในกลุ่มของเพื่อนที่เราอาจจะมีไลน์ มี Facebook กัน ส่วนใหญ่วันก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องส่วนตัวมากนัก เพราะว่าในกลุ่มนั้นมีทั้งเพื่อนเรา มีทั้งเพื่อนร่วมงานที่วันเคยเป็นครู เคยทำงานด้วย มีทั้งพี่ๆที่รู้จักจากการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญมีลูกศิษย์ที่วันเคยสอนหนังสือด้วย วันก็เลยจะไม่ค่อยเอาเรื่องราวส่วนตัวไปลงใน Facebook หรือลงในไลน์มากนัก วันจะเอาไว้ติดต่อเป็นการส่วนตัวซะมากกว่า แล้ววันก็ไม่ค่อยเข้าไลน์ แล้วก็ไม่ค่อยเข้า Facebook เท่ากับการอยู่ในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเหมือนงานของวัน เป็นเหมือนแหล่งสร้างรายได้ของวัน วันต้องเข้าทุกวันค่ะ ถึงแม้ว่าวันจะไม่มีคลิป วันก็จะมาตอบคำถามพี่ๆน้องๆทุกวัน แล้วก็แชร์ความเคลื่อนไหวส่วนตัวของวัน วันก็เลยคิดว่าตรงนี้มันคือสังคมของวัน คนที่กดติดตามกด Subscribe เราก็คือคนที่รักเรา แล้วก็ชอบในความเป็นตัวตนของวัน มันก็เลยเป็นอีกโลกหนึ่งที่วันมีความสุข แล้วก็วันมี มีญาติมีพี่น้องแล้วก็มีเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนอาการป่วยของวันวันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ สามีบอกให้วันออกไปเดินบ้างนะคะ แต่วันก็จะดูแลตัวเองและรับผิดชอบสังคม โดยการที่เราจะไม่เดินไปในห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปในร้านค้า วันจะพาพี่ๆน้องๆเดินขึ้นไป เดี๋ยวจะพาพยายามเดินขึ้นไปในมุมสูงที่เราจะมองเห็นตัวเมืองนี้ทั้งเมืองนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกับลาบปลาแซลมอน แล้วเดี๋ยววันพาเดินออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งไปชมมุมสูงของตัวเมืองที่วันอยู่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ห่วงใยในการติดโควิดของวันในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราไปเดินออกกำลังกายกันนิดหน่อยจ้า วันจะพาเดินไปมุมสูงของตัวเมืองนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก แต่ว่าเหมือนเราเดินขึ้นเขาค่ะ เดินเบาๆ แดดเพิ่งออกค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ ออกแล้วเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินเลยจ้า
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน
นี่นะคะ วันเดินมาถึงจุดที่เราจะเห็นตัวเมืองแล้วจ้า โอ้ย กับวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆเลยค่ะ
มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง
นี่ก็เป็นมุมสูงของตัวเมืองที่วันอยู่นะคะ เดี๋ยววันก็จะเดินกลับลงไปคืนค่ะ วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ วันนี้ก็อาการค่อนข้างจะปกติสักประมาณ 80% แล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก